แม้ว่าสถานการณ์จะคลายความตึงเครียดลงแล้วแต่กลุ่มผู้ประท้วงก็ยังคงติดตามท่าทีของรัฐบาลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต้องการให้ยกเลิกคำสั่งนี้อย่างถาวรด้วยนะครับขณะเดียวกันการปรับโควต้างานของรัฐก็ถูกมองว่ามีเป้าหมายเพื่อต้องการรักษาฐานเสียงของรัฐบาลชุดปัจจุบันติดตามกับคุณนริศรา คินิมานครับ
ต้นเดือนกรกฎาคม กลุ่มนักศึกษาในมหาวิทยาลัย 6 แห่ง เริ่มออกมาเคลื่อนไหว หลังศาลสูงบังคลาเทศตัดสินสงวนโควต้าตำแหน่งงานราชการกว่า 30% ให้กับญาติและลูกหลานของวีรบุรุษ จากนั้นเพียงไม่นานกลุ่มนักศึกษารวมตัวประท้วงขึ้นอีกครั้ง ทำให้รัฐบาลออกคำสั่งวางเครื่องกีดขวาง จำนวนนักศึกษาจากสถานที่ต่างๆมาสมทบกันและมีมากขึ้น การประท้วงยืดเยื้อบานปลายเป็นเหตุรุนแรง เพราะนอกจากความพยายามในการสกัดและปิดล้อมของรัฐบาล ยังมีกลุ่มนักศึกษาที่สนับสนุนรัฐบาลออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้นักศึกษาที่ประท้วง ตำรวจปราบจลาจลใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางยิงผู้ประท้วงและกลุ่มคนที่มีไม้และก้อนหินเป็นอาวุธทั่วท้องถนน ก่อนมีรายงานผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต จากนั้นรัฐบาลปิดกั้นการสื่อสารอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ทั้งระบบอินเทอร์เน็ตและจำกัดการใช้โทรศัพท์ สถานีโทรทัศน์ช่อง 24 บังกลาเทศยุติออกอากาศกระทันหัน หลังระบบโทรคมนาคมหยุดชะงัก การประท้วงที่เริ่มต้นอย่างสงบในมหาวิทยาลัยต่างๆได้กลายเป็นความวุ่นวายทั่วประเทศ ตำรวจในกรุงธากาพยายามขัดขวางการประท้วงของนักศึกษา โดยประกาศระงับการชุมนุมและการประท้วงในที่สาธารณะโดยไม่มีกำหนดเช่นกัน เหตุปะทะขยายวงกว้าง ทำให้รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวและจัดกำลังทหารเตรียมพร้อมทั่วประเทศ ระบบโควต้าถูกตั้งขึ้นโดยชีคมูจิบูรามัน ผู้ก่อตั้งบังกลาเทศซึ่งเป็นผู้นำการต่อสู้เพื่อเอกราชจากปากีสถาน
আমি দ্ব্যর্থহীনভাবে ঘোষণা করছি,
นายรามันคือ บิดาของนางฮาซินา
যারা হত্যাকাণ্ড,
ได้สงวนตำแหน่งงานใน รัฐบาลไว้เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ต่อสู้ใน
লুটপাট ও সন্ত্রাসী কর্মকাণ্ড চালিয়েছে,
สงคราม
এরা যেই হোক না কেন, তারা।
โดยสัดส่วนที่กันไว้มีมากถึง 56% แบ่งให้กับครอบครัวของนักสู้เพื่ออิสรภาพ โดย 30% สำหรับทหารผ่านศึกและครอบครัว 10% สำหรับผู้หญิง และอีก 10% สำหรับผู้คนที่มาจากเขตด้อยพัฒนา 5% สำหรับชุมชนพื้นเมือง และอีก 1% สำหรับผู้พิการ ตำแหน่งงานของรัฐบาลที่มีความมั่นคงเป็นที่ต้องการสำหรับนักศึกษาที่จบใหม่ แต่พบว่าพวกเขาไม่ได้รับการพิจารณา เนื่องจากสัดส่วนนั้นถูกกันไว้มากกว่าครึ่ง ขณะที่ตัวเลขการว่างงานมากถึง 37 ล้านคน ทำให้ผู้ชุมนุมคัดค้านมองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติและเอื้อประโยชน์ต่อผู้สนับสนุนพรรคของรัฐบาลในชุดปัจจุบัน จึงขอให้เลิกระบบโควตาแต่ยังคงให้โควตาสำหรับชุมชนพื้นเมืองและผู้พิการไว้ แม้บังกลาเทศจะมีประวัติการเติบโตและการพัฒนาที่แข็งแกร่ง สามารถเลื่อนสถานะจากประเทศที่อยู่ในระดับที่ยากจนที่สุด มาเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางถึงต่ำเมื่อปี 2015 แต่ก็พบอุปสรรคทั้งสถานการณ์โควิด -19 สงครามรัสเซียยูเครนที่ต้องนำเข้าสินค้าพลังงานจากประเทศที่แพงกว่า ขณะที่ต้นปีที่ผ่านมา มีการขอความช่วยเหลือกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ทั้งที่ก่อนหน้านี้ถูกวางให้เป็นเสือแห่งเอเชียใต้ นริศรา คินิมาน ไทย PBS รายงาน